นักวิชาการชื่อดังของกัมพูชาในพิจันเทรีย นักวิชาการด้านสังคมศึกษาศิษย์เก่าจากเวสต์พอยต์แล้วก็เป็นนักวิชาการนักวิจารณ์สังคมชื่อดัง เขาใช้ชื่อว่ามูนพิชเขารวบรวมรายชื่อประชาชน 26,456 เพื่อยื่นคำร้องต่อประธานสภาสวีเดน และประธานกรรมาธิการต่างประเทศ เรียกร้องให้รัฐบาลสวีเดน ทบทวนการอนุมัติขายเครื่องบินกริพเพนให้กับประเทศไทย
อืม
เสือก เข้าใจไหมคำว่าเสือกอ่ะ มูลพิษเสือก เขาบอกว่าเธอขายเครื่องบินกริพเพนให้กับไทยนะเนี่ยคนสร้างกริพเพนนี่โคตรฉลาดเลยนะคือมันจอดบนถนนได้อ่ะ <laughs> ก็บอกว่ามันเนี่ยจะทำให้แบบประโจมตีพวกเราอ่ะ
เออ เออ
เด็กคนชราตายหมดไอ้มูลที่เวลามึงยิงเข้ามา เด็กบ้านเราก็ตาย
เออ ลงปั๊มน้ำมันลงอะไรต่างๆเนี่ย
อะไรก็ตายมันก็ส่งไปสวีเดนนะคะ เอาละ